ชายผู้ต้องการจะเปลี่ยนแปลงโลกนี้แม็กกิริสฟาริสถึงแม้ว่ากันดั้มไอรอนบัตจะนำเสนอในเรื่องราวของเทคกันดันเป็นหลัก แต่เท่าที่ดูจนจบผมมองว่าแกนกลางของจักรวาลของเรื่องในตอนนี้จริงๆแล้วคงจะเป็นแม็กกิริสมากกว่า และท้ายสุดแม็กกิริสก็แตกไปไม่ถึงฝัน โดยวิธีการของแม็กกิริสดูเหมือนว่าเขาจะพึ่งพาพลังของบาเอลและอำนาจในสภาเพื่อทำลายระบบเก่าและสร้างขึ้นมาใหม่ โดยนั่นก็รวมถึงพวกเพื่อนๆในสมัยเด็กที่โตมาด้วยกันอย่างกาเอลิโอและคาตาผมก็พอจะเข้าใจได้ชีวิตก่อนจะมาเป็นผู้ดีหรือเป็นผู้ดีไปแล้วของนายช็อกโกแลตนั้นแสนสาหัสไม่แปลกที่เขาจะเลือกวิธีการทำลายทั้งหมดและสร้างขึ้นมาใหม่แต่ถ้าเขากลับเลือกอีกทางล่ะหันมาหาเพื่อนๆพึ่งพาพลังของเพื่อนๆแทนซึ่งเพื่อนในที่นี้ทุกคนก็มีอำนาจอะนะผลจะออกมาเป็นยังไงจากการทำลายทุกอย่างเป็นการหาทางออกด้วยความเข้าใจและเปลี่ยนแปลงมันอย่างช้าๆแม็กกี้จะทำสำเร็จไหมไม่รู้สิครับแต่ผมว่ามันคงจะไม่ตีกันยับแบบที่เราดูอยู่แน่นอนและท่านสมาชิกเองมีความเห็นว่ายังไงบ้างแหละครับ